ยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อบ้าน Station
เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำการเปลี่ยนการ์ดตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นการ์ดของเซนเซอร์ออกซิเจนนะครับ หรือว่า O ทู Sensor นั่นเองนะฮะ อยู่ตรงนี้นะฮะ กล้องโฟกัสไหมเนี่ยอ่าอยู่ด้านในนะฮะ การ์ดตัวนี้ถ้าใช้เป็นนานๆก็สภาพตามที่เห็นนะครับผมเราจะเปลี่ยนตัวนี้กันนะ การ์ดเซนเซอร์นะฮะที่จะเปลี่ยนหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นงาน CNC นะฮะ mark จุดยึดต่างๆ มีครบนะฮะ ตัวยึดตัว clamp สายรัดนะฮะ ตัว cable tie ก็มีให้นะครับ ในชุดจะมีน็อตให้ หนึ่ง ตัวนะ อันนี้ก็เหมือนเดิมฮะงาน iNDY MoTo นะครับ เดี๋ยวมาเปลี่ยนกันนะฮะ แต่ก่อนจะไปเปลี่ยนตัวนี้ขอแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นน๊อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะ เป็นหัวแม่เหล็กนะฮะ อันนี้เป็นงาน CNC เช่นเดียวกันนะครับ ในชุดจะมีแหวนทองแดงแบบนี้ให้ด้วยนะฮะ ตัวนี้ดีกว่าน็อตแบบเดิมที่ใช้อยู่กันยังไง เดี๋ยวเอามาเทียบให้ดูกันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวขอเปลี่ยนการ์ดเซนเซอร์ก่อน ใช้ตัวเบอร์แปดนะฮะ ใช้ตัว T ก็ได้นะครับ แต่ของผมมันจะติดนะฮะ ติดแคทบาร์นะครับ ก็ขอใช้แบนข้างแล้วกัน ติดไปหมดเลย <laughs> สังเกตดีๆนะ มันจะมีเดือยเอาไว้ล็อกการ์ดอยู่นะครับ ดึงออกมาตรงๆแบบนี้นะฮะ จะยังไม่หลุดนะฮะ ข้างใต้นะครับ มันจะเห็นไหมนะฮะ มันจะมี ตัวเขี้ยวที่ยึดอยู่กับตัวสายรัด cable tie นะฮะ เอาคีมหนีบมันออกมานะครับ จากที่เคยแจ้งไปหลายคลิปนะครับ หลังๆมาผมถ่ายทำคนเดียวนะฮะ มุมกล้องบางอย่างมันก็อาจจะบังคับนิดหนึ่งนะฮะ มันไม่มีคนช่วยถือนะครับ พอเอาคีมหนีบออกมาปุ๊บมันก็จะหลุดออกมาแล้ว เดือยเมื่อกี้มันจะล็อกอยู่ตรงนี้ ของเก่าสภาพนี้ขัดล้างถูให้ตายยังไง มันก็ยัง เย็นอยู่เหมือนเดิมนะฮะ อ่ะเดี๋ยวดูของใหม่กัน ของใหม่จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีการทำ mark ไว้ให้นะฮะ ก็ครอบทับ mark ตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีรูสำหรับติดตัว กิ๊บตัวนี้ กิ๊บเนี้ยสามารถเข้ารูนี้ได้เลยนะครับ ตัวการ์ดนะฮะ เราก็ยึดมากับตัวสายก่อน ยัดลงไปในรู เรียบร้อยเสร็จปุ๊บ เราก็ ใส่เข้าตำแหน่งนะครับผม แล้วก็ขันน็อตได้เลยนะฮะ ใช้มือขันนำไปก่อนนะครับ แล้วค่อยตามด้วยเครื่องมือนะฮะ เรียบร้อยนะฮะ หลังจากนั้นก็ขันแน่นได้เลยครับ ตอนขันแน่นนะฮะ เอาพอตึงๆไม่ต้องแน่นมากนะครับ ก็ประมาณนี้ เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือ guard sensor นะฮะ สวยงาม ถ้ามองจากมุมกว้างก็จะเป็นประมาณนี้ ไม่ต้องสนใจหัวเทียนนะฮะ ยังไม่ได้เปลี่ยน นะครับ อ่า มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับใช้ได้กับ ซี ที Gen หนึ่ง นะฮะ แล้วก็ Monkey สี่ เกียร์นะครับ สำหรับ guard sensor ตัวนี้นะครับ เป็นการทำงานที่ยากมากนะ เพราะว่ามือหนึ่งผมต้องถือกล้องและมือหนึ่งผมต้องหมุนไปด้วยนะฮะ เปลี่ยนน๊อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เราก็ต้องเอาน้ำมันเครื่องเก่าออกมาก่อนนะฮะ ออกมาแล้ว โอเคนะ ประมาณนี้นะครับ ของเดิมเป็น S Oil Number ไนน์ นะครับผมใช้มาประมาณ เกือบเกือบ สี่พัน แล้วนะครับ ก็ถือว่าดีอยู่นะฮะ เพราะว่าเกียร์ก็ยังนิ่มอยู่เหมือนเดิมนะครับ ให้ดูน็อตเดิมก่อนนะครับผม อันนี้ของเดิมก็เป็นน็อตงานไทยเนี่ยนะครับ ที่เอาน็อตศูนย์นะฮะ มาแล้วก็ไปเจาะใส่แม่เหล็กกันนะครับ ปกติแล้วเนี่ยน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องถ้ามันมีแม่เหล็กนะครับ เวลา เราแกะออกมาเนี่ยมันก็จะมีสิ่งสกปรกนะฮะ พวกโลหะหนักนะครับที่หลุดจากตัวกรองตะแกรงหรือกรองหยาบนะฮะ เพราะว่าบล็อก ซี ที Gen หนึ่งเนี่ยไม่มีกรองกระดาษนะ พวกบล็อกเวฟก็ไม่มีนะฮะ จะเริ่มมีก็พวกขับเฮา Gen สองนะครับ หรือ Honda d a c นะฮะ ที่จะมีกรองกระดาษอยู่ให้นะครับ กับบล็อก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะฮะ เช็ดออกมาก็จะเป็นประมาณเนี้ย มันก็จะมีพวกคราบดำๆเนี่ยก็คือพวกโลหะหนักนะฮะที่มันติดมาด้วยนะครับ อธิบายกันก่อนนะฮะ น็อตลักษณะแบบนี้เนี่ยที่มีขายกันตามออนไลน์นะครับผม บางทีก็จะเป็นเอาน็อตศูนย์นี่แหละมาน็อตศูนย์แท้หรือมันจะเป็นน็อต third party อะไรก็ว่าไป เจาะรูนะครับ แล้วเอาแม่เหล็กเนี่ย อัดลงไปนะครับผม ถามว่าถ้าเขาทำมาดีเนี่ยเขาเจาะลึกหน่อยแม่เหล็กยาวหน่อย นะฮะแล้วอัดด้วยเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพมีคุณภาพ มันก็จะ ลดโอกาสที่แม่เหล็กแม่งจะหลุดออกมานะฮะถ้ามาเทียบกับตัวนี้นะครับ อันนี้งานของ iNDY MoTo นะฮะแม่เหล็กใหญ่กว่านะครับผม เพราะฉะนั้นพื้นที่ในการดูดก็เยอะกว่านะฮะและพิเศษนะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะขึ้นงาน CNC มา แล้วด้านในเนี่ยเขาจะทำเป็นเกลียวอยู่แล้ว แม่เหล็กเป็นเกลียวนะฮะแล้วก็ขันเข้าไป นะครับผมเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะหลุดออกมาเนี่ยมันไม่มีอยู่แล้วนะครับผมไม่ใช่การเจาะแล้วอัดแม่เหล็กเข้าไปนะครับ อันนี้น็อตเหล็กนะฮะก็ดูดปกตินะครับ แข็งแรงทนทานแน่นอนนะฮะใหญ่โตใช้ได้เลยนะครับ มาพร้อมแหวนทองแดงนะฮะก่อนจะใส่ให้ดูกันนะฮะตัวนี้ใช้บล็อกเบอร์สิบสี่ขันนะครับผม พร้อมแหวนนะฮะเราก็ใส่เข้าไปได้เลยครับ ใช้มือขันเข้าไปก่อนลักษณะแบบนี้นะฮะเอาให้พอตึงๆนะฮะ แล้วค่อยตามด้วยเครื่องมือนะครับ พอดีพอดีนะฮะตามเครื่องมือถ้าไม่มีประแจปอนะครับ ก็เอาที่พอดีพอดีนะครับ ไม่ต้องรุนแรงนะฮะ CNC มันจะนิ่มกว่านะครับผมสำหรับน้ำมันในวันนี้นะครับ จะเป็นตัวนี้ vr วัน นะครับ Racing นะกระป๋องดำนะครับ อยู่คู่บ้านคู่เมืองกันมานานนะบางคนยังไม่เคยเห็นอ่ะบอกหน่อยแล้วกันว่ามีดีตรงไหนนะฮะมีส่วนผสมของ Poly Alpha Olefin หรือ พี เอ โอ นะครับ น้ำมันกรุ๊ปสี่ผสมอยู่ในนี้ด้วยนะครับ ราคาเบาๆกันไปนะฮะ มีสองเบอร์นะครับที่ผมถืออยู่เป็น สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ แล้วก็จะมี สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ ด้วยนะครับ ถามว่าทำไมใช้ตัวนี้ เพราะเห็นว่ามันมีขวดตีกลับนะครับ มันยังเต็มๆอยู่ เนี่ยเห็นไหมแม่งยังเต็มอยู่เลย แต่มันเยิ้มลูกค้าบอกไม่ไหวไม่ไหว อ่ะไม่เป็นไร คุณอยากตีกลับก็เรื่องของคุณแล้วกัน น้ำมันยังเต็มอยู่ แต่มันยังเยิ้มๆนิดหน่อยนะฮะ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้แล้วกัน ผมเติมใช้เอง ซึ่งปกติแล้วนะฮะ ถ้าเป็นบล็อก ซี ที เนี่ย นะครับ เนี่ยฟอร์ยังไม่หลุดเลยแต่มันเยิ้มถ้าเป็นบล็อก ซี ที เนี่ยหรือว่าพวกเวฟปาวาเนี่ย ซี ที Gen หนึ่งนะฮะ ซี ที Gen หนึ่งอะไรพวกนี้คู่มือเขาจะบอกให้เติม ศูนย์จุดเจ็ด แต่ผมก็จะพูดประจำนะถ้ามีโอกาสในการทำคลิป ซี ที นะฮะว่าคุณเติมไปเถอะนะฮะ ศูนย์จุดแปด ก็ได้นะครับเพราะถ้าคุณเอาไปขึ้นดอยเนี่ยน้ำมันไม่พอสูบจะติดเอานะครับผมอันนี้ผมตวงให้ได้แปดร้อยแล้วกันก็จะประมาณนี้นะฮะแปดร้อย มิลลิลิตร ถ้าคุณจะเติม ศูนย์จุดเจ็ด แล้วคุณขี่ในเมืองไม่มีปัญหานะฮะสำหรับบล็อกตัวแรกแบบนี้นะครับแต่ถ้าคุณเดินทางไกลแบบผมนะฮะ ก็แนะนำว่าให้เติม ศูนย์จุดแปด ไปดีกว่านะครับเติมทั้งหมดไปไม่ต้องตวงนะเพราะเราตวงมาแล้ว Valvoline ยังกลิ่นหอมเหมือนเดิมนะครับสำหรับตัว vr วัน นะฮะ มันใช้ดีอยู่นะไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับแต่บังเอิญว่าพักหลังๆเนี่ยผมจะไปติดใจอยู่ที่ S Oil ซะมากกว่านะฮะน้ำมันเครื่องนะครับผมก็พูดทุกครั้งนะฮะว่าไม่ต้องเชื่อผมหรอกว่าตัวไหนดีไม่ดีนะฮะคุณต้องลองด้วยตัวของคุณเองนะครับและก่อนจากกันนะครับ guard sensor แบบนี้และน๊อตถ่ายน้ำมันเครื่องที่ดูไปนะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใน description ด้านล่างเช่นเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ